ทดสอบ social skill กันหน่อยครับ คุณเห็นหน้าคนคนนี้ และคุณรู้ไหมครับว่าเขากำลังมีความรู้สึกอะไรอยู่ ให้เวลา3วิครับผม3 2 1 0เฉลยครับ เขากำลัง playful หรือว่าขี้เล่นอยู่ครับผม มีใครทายถูกบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์กันหน่อยแบบทดสอบนี้นะครับ เรียกว่า reading the mind in the eyes นะครับ มันนะครับเป็นตัววัดว่าเรานะครับสามารถเข้าใจความรู้สึกคนได้จากแววตามากแค่ไหน แต่เอาจริงๆนะผมว่าชีวิตจริงอ่ะเราคงมองไม่ออกหรอก เพราะว่าแค่แววตามันก็บอกนิสัยของคนนั้นไม่ได้จริงๆและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมอยากแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับกับอ่านใจคนเหลี่ยมจัด ด้วยจิตวิทยาแห่งการสังเกต บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ได้สอนให้คุณนะครับดูแววตาคน แต่สอนให้คุณเป็นเหมือนนักสืบยิ่งกว่าหนังสือสืบสวนอีกเพราะคุณนะครับจะได้ใช้การหา baseline นะครับหรือว่าหาสภาวะปกติของคน เพื่อดูว่าเขาอะครับมีการกระทำอะไรที่ผิดปกติบ้าง และถ้าเขาผิดปกติเนี่ยก็แปลว่าเขากำลังโกหกคุณอยู่รวมถึงอย่างเรื่องของพีระมิดมาสโลว์นะครับที่ทำให้คุณนะครับเข้าใจแรงจูงใจของมนุษย์มากขึ้นว่าอ๋อที่เขาทำไปอย่างเงี้ยเพราะเขาต้องการการยอมรับต้องการความเข้าใจ คือการที่เรานะครับเข้าใจในสิ่งเนี้ยก็คือทำให้เราอะสามารถอ่านใจคนได้ทะลุปรุโปร่งมากยิ่งขึ้น คือใครที่อยากจะ up skill การเข้าสังคมนะครับไม่โดนใครเหลี่ยมใส่ง่ายๆเนี่ยเล่มนี้ครับเป็นเหมือนคู่มือที่คุณต้องมีติดตัวเอาไว้เลย หนังสือนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ thinkbeyond นะครับหรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลย แล้วผมรับประกันเลยว่าคุณนะครับจะมองคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป